สวัสดีครับ มื้อนี้กับช่อง Khun Sky GO Go นะครับก็มารีวิวของกินให้เบิ่งอีกแล้วนะครับ มากินให้พวกเจ้าเบิ่งเนาะมื้อนี้ก็เป็นเอ่อถึงคิวของของหวานนะครับ ซึ่งช่องผมก็บ่ค่อยได้รีวิวของหวานแล้วก็ไปพ้ออยู่เซเว่นคือเก่านะครับ เป็นของหวานเซเว่นก็คิดอยากนะครับเนาะมันเป็นตาแซ่บนะพี่น้องนะครับ ขนมอันนั้นก็คือนะครับบาร์ชีสเค้กนี่นะครับเนาะขนาดกะพอโตได้พี่น้องราคานะครับสามสิบเก้าบาทนะครับเนาะเป็นราคาที่กะเออกะแพงอยู่เนาะสำหรับการกินแบบเกือบได้เข้ามื้อนึงเลยแต่ว่ามันเป็นของหวานที่ผมก็มักเนาะของหวานประเภทนี้เป็นแบบน่าจะมีส่วนผสมของไข่ของชีสนะครับเนาะมักอยู่แล้วก็เลยตัดสินใจซื้อมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ว่าเป็นจั่งใดเนาะว่าเป็นตาไปซื้อกินตามผมบ่นะครับเนาะเดี๋ยวกินกันเลยครับอ้ายมาครับเนาะหลังจากที่เราได้บอกให้ฟังแล้วนะครับ ว่าเราสิมารีวิวมันนะครับวันนี้เราก็จะมากินให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะเดี๋ยวขอเบิ่งรายละเอียดก่อนพี่น้องสำหรับของหวานที่ชื่อว่าบาร์ชีสเค้กนี่นะครับกะมีส่วนผสมของอหย่างแน่เดี๋ยวอ่านให้ฟังเด้ออะไรบ้างนี่ฟังนี่นะครับมีครีมชีสวิปปิ้งครีมนะครับโยเกิร์ตไข่ไก่น้ำตาลนะครับแล้วก็นมสดโอ้รสชาติกะน่าจะเป็นคล้ายๆทาร์ตไข่วะพี่น้องแต่ว่าจะมีความเปรี้ยวนิดๆจากชีสเนาะผมก็จะมากินให้พี่น้องเบิ่งนะครับเปิดออกมานะครับนี่หน้าตาเป็นแบบนี้เทียบกับขนาดฝ่ามือนะครับนี่ด้านข้างก็ฝ่ามือพอดีพี่น้องเป็นของหวานเนาะของหวานก็ดีประมาณนี้แหละครับปริมาณก็คือเรากินข้าวเสร็จแล้วเรามากินของหวานก็สิบ่ได้แบบใหญ่หลายนะครับอ๋อนี่กินให้เบิ่งเลยเด้อนะครับอืมละมุนมากละมุนหลายพี่น้องอืมเข้าไปคำแรกที่ชัดเจนแล้วมันลอยขึ้นมาเลยนี่คือเป็นกลิ่นของโยเกิร์ตนะครับกลิ่นของโยเกิร์ตชัดเจนมาก มันมันมีสอง layer นะครับ มีสอง layer คือข้างใต้นี่ที่เป็นสไตล์เค้กนะครับ เป็นแบบเค้กแบบ soft cake นะครับเนาะส่วนข้างบนตรงนี้ ตรงนี้พี่น้อง ที่เป็นแบบเป็นครีมครีมนะครับ อืม บอกเลยว่าหมดในเวลาอย่างรวดเร็ว <laughs> อืม ก็เป็นของหวานที่กินแล้ว ละมุนดีพี่น้อง ถ้าเราไปแบบ คาเฟ่เนาะ กินอยู่คาเฟ่นี่คิดว่าราคาขนาดที่ บ่เท่านี้แน่นอน ตอนนี้สามสิบเก้าบาทนะครับ ถ้าไปคาเฟ่ก็บ่ต่ำกว่า เจ็ดเก้าผมว่านะประมาณนี้ ราคาบวกแอร์บวกสถานที่เขาเนาะ อืม ละมุนมาก รีวิวอันของหวานที่ก็บ่ถนัดปานใดพี่น้อง รสชาติที่โดดเด่นเลยก็คือรสชาติแบบ โยเกิร์ตนะครับ มีความละมุน โยเกิร์ต รสชาติหลักเลยแล้วก็ตามด้วยความหวานนะครับ ความหอมไข่ โดยรวมกะ สำหรับผมว่าแซ่บ แซ่บคือเก่าแซ่บทุกอย่างนะครับ ลูกแม่นี่กินปานป่นนะครับ ของหวานก็ เป็นแบบที่เห็นครับ กินอย่างบ่เคยกินเหลือนะครับเนาะ คันอยากให้ผู้อื่นกินนำก็คือต้องซื้อมาสองอันสามอันนะครับเอาเพราะผม นี่ล่ะเป็นคนกินหลายพี่น้องก็เลย อยากมารีวิวการกินให้ทุกคนเบิ่งนะครับเนาะบ่มีการกินเหลือเล็กเหลือน้อยนะครับ ซื้อมาแล้วก็กินหมดเลยนะครับเนาะเบิดแล้วนะครับ เกลี้ยงตับนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ เป็นรีวิวการกินที่ใช้เวลา น้อยที่สุดของผมนะครับเนาะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามกันเด้อผู้ใดมาเบิ่งใหม่นะครับ ได้เบิ่งผมกิน ของอื่นๆให้เบิ่งเมนูอื่นๆนะครับเนาะ สวัสดีครับ ไปแล้ว